สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ บุ๋ม ปนัดดา เตือนอย่าให้ความโลภครอบงำ หลังโดนแอบอ้างชื่อล่อลวงคนให้ลงทุน ล่าสุดงานเข้าบุ๋ม ปนัดดา ถูกใช้ชื่อแอบอ้าง ต่อมาได้โพสต์ภาพทั้งกลุ่มและเพจที่นำชื่อของบุ๋มไปแอบอ้างนำมาโพสต์เพื่อเตือนภัย พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอประกาศว่าบรรดา Facebook ที่อ้างชื่อดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี ไม่มีอันไหนเป็นของจริง ยกเว้นในเพจที่มีติดตาม 2 ล้านกว่าเท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีการหลอกลวงให้ลงทุนและโอนเงินกันเยอะมาก ส่วนมากแอดมินจะอยู่ที่ต่างประเทศ แจ้งทาง Facebook และก็ไม่สนใจ ไม่ยอมปิดให้ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีส่วนรู้เห็นกับพวกอาชญากรรมหรือเปล่า จะไปแจ้งความเองก็ไม่ได้ เพราะไม่ใช่ผู้เสียหาย อย่างเดียวนั้นก็คืออย่าให้ความโลภครอบงำ ไม่มีอะไรได้เงินง่าย และบุ๋มเองก็ไม่ได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวใครทั้งสิ้น ฝากแชร์และบอกต่อทุกคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ